รอบครับเอาล่ะ เราจะอยู่ตรงนี้นะโอเคทุกคนจะได้เห็นหมด ระวังนะครับระวังนะครับ ระวังนะเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยอยู่ตรงนี้แหละได้เห็นทุกคนได้เห็นทุกคน อะไรนะกินข้าวแล้วครับเมื่อเช้านี้
ทำไมหล่อจัง
ไม่รู้สิ อยู่ที่จีบเก่ง
ก็จีบทุกวันก็ไม่เคยติดนะ
ถ่ายซีรีส์ดีครับดีสนุกดีก็ เรื่องค่อนข้างเครียดมากเลยไงก็ฝากครับอยากให้ทุกคนดู ใช่เพราะว่าก็ตั้งใจทำเต็มที่มากๆเลยแบบ
สนุกมาก
ใช่ อืมนั่นแหละครับ โปรเจกต์อื่นก็จริงๆก็มีโปรเจกต์เยอะแยะเลยครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับรอดูรอดูรอดู
spoil ได้ไหม
spoil ไม่ได้ครับผม อย่าให้ผมพูดเลยเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวโป๊ะหมดนะ
เดี๋ยวหลุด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 
อะไรนะ เอ็ม วี มันน่าจะหมดแล้วเลย อันนี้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 แบบไม่ได้โกหกอันนี้พูดจริง เดี๋ยวหาว่าแบบว่าเออแบบโกหกไม่เก่งเลยแล้ว
ทำไมพี่พระเอกใจร้าย
และและดู เอ็ม วี แล้วชอบไหม
ใจร้าย
เอ็ม วี อันไหนเศร้ากว่า เอ็ม วี แรกหรือ เอ็ม วี สองเศร้ากว่า
ชอบทั้งสอง
ตอนแรกตอนแรกเนี่ยที่คุยกับพี่ส้มไว้ก็คือแบบ อ่ะ เอ็ม วี แรกเราดูแบบใจร้ายไปแล้วก็เลยคุยว่าเดี๋ยว เอ็ม วี สองเดี๋ยวจะเล่าในมุมปอนคนจะเข้าใจมากขึ้น พอดูแล้วโอ้โห
ใจร้ายกว่าเดิมอีก โอเค
อะไรนะ
ใจร้ายกว่าเดิมอีก
ชอบทั้งสองอันเลย หรืออยากให้ตอบว่าอะไรตอบว่าชอบ ว่าว่า
นั่นละนั่นละ แต่เราชอบปอนด์ ณราวิชญ์นะ
ตัวละครไงตัวละครเจ้าชู้ชีวิตจริงไม่ใช่นะ อืม ไม่จ้ะ
ชีวิตจริงเด็กน้อย
โนโน โนเขินเหรอทำไมหนูกลัวพี่ รักเดียวหรือหนึ่งเดียวนะครับตัวตัวละครมีหนึ่งเดียว ใช่แต่ชีวิตจริงรักเดียวนะ ไม่ไม่นานนะครับไม่นานประมาณสองวัน ใช่แล้วทำไมอ่ะ
อยากรู้อยากรู้ พี่เฟิร์นถามกีตาร์ดิพี่เฟิร์น
กีตาร์เมื่อกี้พี่ถามอยู่ว่าสั่งนานไหมสองวันครับ ประมาณสองวัน ใช่
ไม่ต้องใส่ไม้ไม่ต้องพูดใส่ไม้ก็ได้ไม่ต้องพูดใส่ไม้ก็ได้ กี่บาทไม่ไม่หวยยกยกนิ้วยกนิ้ว
ไม่ แอบบอกก็ได้
ให้ถ่ายมัน
ให้ถ่ายให้ถ่าย
อ๋อก็คือจริงๆแล้วอ่ะก็คือถามเลยว่าแบบว่าอยากได้เป็น feel feel ไหนเพราะว่าอยากซื้อของที่สามารถใช้ได้จริงๆที่แบบไม่ใช่แบบ ไม่ใช่ของธรรมดาอ่ะแล้วซื้อกีตาร์มันใช้ได้แน่นอนเลยอย่างเงี้ยใช่ เห็นแล้วเห็นแล้วครับเห็นแล้ว
จะได้อยู่ติดตัวตลอดใช่ไหมแล้วกีตาร์เสียงดีไหม
<laughs> ดีครับโอ้โหเป็นคนเลือกเป็นคนไปไปฟังมากับหูนี่ก็ต้องดีอยู่แล้ว ไม่แกะกล่องเลยเรามาอย่างนั้นเลยเราให้รู้เลยว่านี่เรามาแล้วนะ
เลิศเกิน
หนักมาก หนักมากเลยครับ อะไรนะครับ ไม่ได้เขินไม่ได้เขิน
ไม่ตอนนี้เขินอะไร
อ่า หูแดงตลอดเวลาอยู่แล้วครับ อ่า ใช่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  อืม
ถามอีกถามอีกถามอีก เอาอีกเอาอีกเอาอีก
นั่นแหละ
เอาอีกเอาอีกเอาแบบสบายเอาแบบสบาย
ถาม อย่าชงเยอะอย่าชงเยอะอย่าชงเยอะ นะจ๊ะอย่าชงเยอะ งานวันงานวันเกิดพี่กันสนุกดีครับใช่ก็ตามไปดึกๆตอนนั้นเพิ่งเสร็จงานรถติดมากเลยอ่ะจากเซ็นจากพระรามสองนะ
เป้าใครอ่ะ
โยงตลอด โยงตลอด ไปเที่ยวไงไปเที่ยวแบบไป enjoy party อะไรอย่างงี้
ว่าโดนเนี้ยโดนล็อกเป้านะ
โอ้โห เห็นเห็น
ไม่หันมาละ
นั่นแหละนั่นแหละ
ปอนไปรับพาร์เกอร์เมื่อไหร่ พาร์เกอร์ไปรับเมื่อไหร่
เดี๋ยวนะแป๊บนึงเมื่อกี้เมื่อวานถ่ายเลย
ไม่เอาเดี๋ยวโป๊ะเดี๋ยวโป๊ะ
อ๋อเมื่อวานไป ของคนหล่อเขาทำดีอันนั้นนะครับใช่แล้วก็พาร์เกอร์ก็ดีครับดีเดี๋ยวมาอยู่บ้านแล้ว อะไรนะ อ่าอีกอาทิตย์กว่าๆครับผมใช่ก็คิดถึงแล้วอยากให้มาแล้วอย่างเงี้ย เดี๋ยวไว้มีโอกาสพามาเจอนะครับ ไม่ได้ spoil งานอันนี้เอาแล้วเออว่า spoil งานอย่างเดียวเลย
เจอพาร์เกอร์แล้ว อยากเจอพาร์เกอร์แล้ว
อ่ะ
เราชอบกินอาหารหมานะ
ไม่กินกินอาหารปกติแล้วทุกคน
เราชอบกินอาหารหมานะ
อะไรนะครับ ยังฮะยังยัง ยังไม่มีเลยครับจีบได้นะครับผมหมายถึงแบบพรีเซนเตอร์อาหารหมาอะไร
นึกว่าจีบปอน
อะไรนะ ฮะ
ซอส
โสดนี่โสดนี่โสดเด้ จีบได้เห็นทุกวันเลยเนี่ยใน X อ่ะ พิมพ์หยอดทุกวันเลยอ่านทุกอันอ่ะจริงๆแล้ว กำลังเรียนรู้อยู่เดี๋ยวหยอดกลับ
เอาตำราไหม
อ่าว่ามา เอาหมายถึงอ๋อนึกว่านึกว่าจะหยอดผมยังไม่มีมุกคิดไม่ทันอะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวไว้ฝึกมาก่อนนะ เอ้ย เขินนะ หนูหนูกลัวพี่เปล่าเนี่ยฮะหนู
จะมีแบบงานเต้นอะไรอย่างงี้
งานเต้นเหรอครับงานเต้นเดี๋ยวเดี๋ยวคงได้มีโอกาสนะครับยังไงก็รอติดตามแล้วกันครับ เคยเต้นไปแล้ว แต่เดี๋ยวเต้นอีกก็ได้ไม่เป็นไร ตรงนี้ไม่ได้ครับตรงนี้ไม่ได้ไม่ได้
ขอหนึ่งท่าขอหนึ่งท่า
ครับ ทางอะไร ว่าแล้วเลย ทุกทางเลยครับยอมทุกทาง
เร็วเร็วเร็วไปต่อเร็ว
เต้นกับจุงเหรอครับก็เต้นกับจุงอยู่ตลอดนะแต่ช่วงนี้แบบว่าต่างต่างคนต่างทำงานอะไรก็อาจจะไม่ได้ค่อยได้แบบว่ามีเวลาแบบเต้นถ่ายคลิปเท่าไหร่ใช่ เต้นกับพี่ฟอสครับ เราไปเข้ายิมกับพี่ฟอสดีกว่าพี่ฟอสเขาไม่ใช่สายเต้น อะไรนะครับ
หัวใจจะวายแล้ว
หัวใจจะวายตายเลยเหรอ ไม่ต้องการแม่แล้วตอนนี้
ต้องการเพื่อน
ไม่ต้องการแม่แล้วมา เราคิดมาแล้ว ตอนนี้เราโตแล้วครับ
ต้องการอะไรต้องการเพื่อนเหรอ ต้องการเพื่อนได้ปะ
ทำไมเหรอครับ
ไว้ต่อต้านเวอร์ไว้ต่อ เออเอออย่านะอย่านะ
อย่าอย่า อะไรนะฮะ ไม่ใช่ลูกแล้วไงเออ อะไรอะครับ เขินเลย
หวยเขิน
ขอหวยเหรอ
งวดก่อนยังไม่ถูกเลย
ผมไม่ต้องเชียร์ด้วย ดวงล้วนๆจริงๆแล้วอ่ะอยากใบ้ให้ตัวเองถูกเหมือนกันที่แบบถูกด้วยกันนะ อ่ะ ซื้อบ้างนะผม อะไรนะ ช่วงนี้ฝันอะไรไหมอ่ะ
ฝันบอกเลยเดี๋ยวจะ
ฝันว่าคิดถึงเธอนะโอเคไหมโอเคไหมโอเคไหม Where you from? อ่าอ๋อ xin chào xin chào ได้ได้ได้
นึกไม่ออก
ขอเลยนะครับ
เอาแบบสามร้อยหกสิบนี่สามร้อย
ให้ทุกมุมเออ
ถ้า signature broadcast นะบอก
เออถ้าบอดแคสเออ
หูหมาหูหมา ทางนี้หน่อยทางนี้หน่อย ฝั่งนี้ด้วย
เหมือนมาก เหมือนอะไรนะ
เหมือนทักเกอร์
อ๋อโอเคโอเคอย่างเงี้ยโอเคหน่อยโอเค อ่า อะไรนะ อินทรูอ่ะ ท่าหมูเด้งเหรอ ทำยังไงอะท่าหมูเด้งอะ เด้ง
ทางนี้ด้วย
ขอบคุณครับ
โอเคเก่งมาก ร้องเพลงเพราะมากเลยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เหมือนเพลงแต่งมาให้ปอนร้องเลยอ่ะ
มีโอกาสจะได้ไปร้อง
อะไรนะ
มันไม่ได้ยินเห็นปะ
ใบเอาใบหวยอ๋อยังไม่จบเลยอ่ะเอาเป็น สี่ห้าเก้าแล้วกันนะ
โอเค
เฮ้ยจริงเหรออันนี้คือออกเลขนั้นเลยเหรอ อันเมื่อกี้นี่ผมไม่รู้มาก่อนเลยนะน่ะโอ้เสียดายจังเลยรู้งี้แบบยังไม่น่าออกนะเผื่อมันจะถูกจริงๆนั่นแหละครับผม เอาเอาเอางี้ สี่เจ็ดห้าแล้วกันนะอันนี้ไม่ออกใช่ไหมครับโอเค
เจ็ดห้าออกไปแล้ว
สองงวดที่แล้ว
ออกไปแล้ว
สองงวดที่แล้ว
ไม่เป็นไรมันออกงวดนี้แหละ มันออกงวดนี้
โอ้ทำไมทีป้ายอย่างนี้เราแม่นจังเลย
ไม่ย้อน
สรุปออกแล้วเหรอ
ไม่ไม่บอกงี้ปอนเอาสักสองเลขแล้วเดี๋ยวไปกลับกันเอง
เออจะได้
ห้ากับสี่แล้วกันเอ้ยสี่กับห้าอ่ะสี่กับห้า เพราะว่าโอเคโอเคโอเคประมาณนั้นโอเค
เดี๋ยวจดเดี๋ยวจดไปก่อน
ครับมาถ่ายรูปกันดีกว่า
เออ
เดี๋ยวถูกเดี๋ยวมาเรียง
ไอ้ดอกด้วยเหรอ
จดค่ะสี่ห้าจด
จดไว้ค่ะ
No need, no need.
เขารอดอยู่คนเดียวไง
กำลังคิดอยู่กำลังคิดอยู่คิดอยู่เอาเลย
เอาอย่ากดดันอย่ากดดัน
พร้อมไหมครับ
พร้อม ช้าๆนะ
ซ้อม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 
เราก็จริงจังไง เออยัง ยังยัง ซ้อมอยู่ซ้อม
พอนะ
หนึ่งสองเป็นมัน หนึ่งสองสามอ่า ขอบคุณนะครับทุกคน ดีใจมากๆเลยที่ที่ได้มาแบบอีเวนต์เพราะว่าไม่ได้เจอทุกคนนานแล้ว ไอ้ดับเหรอโอ้ส่งไม่ไหวอ่ะ <laughs> เดี๋ยวลงในเดี๋ยวลงแล้วเดี๋ยว ไปไปดูไปดูดเอาแล้วกันนะ แท็กอะไรนะ แท็กเธอด้วยเหรอ ต้องแท็กกี่คนนะเนี่ย เอาเอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนนะครับผมก็ไว้มีโอกาสมาเจอกันอีกใช่จริงๆเราก็อยากมีโอกาสแบบว่าแบบมีอีเวนต์บ่อยๆเพราะอยากเจอทุกคน โอเคเดี๋ยวมาเจอกันวันที่สิบสามนะครับผมวัน วันสัปดาห์หนังสือใช่ ขอให้ได้ครับ ขอส่งดวงดีๆแบบนี้ให้ทุกคนนะครับผมครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับไปแล้วนะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
เหนื่อยอ่ะเหนื่อยอะไรก็ไม่รู้อุ๊ยเดี๋ยวกลับจากงานโควิด